สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้หลายพื้นที่เริ่มที่จะมีฝนกลับมาตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ พื้นที่ไหนมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ถ้าดูจากโมเดลตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับ หกนาฬิกาวันนี้ พื้นที่โซนที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ เป็นภาคกลางและก็ทางด้าน ภาคใต้นะครับ เน้นภาคใต้ตอนบนในช่วงเช้า จังหวัดราชบุรีนะครับ โพธารามจอมบึง เพชรบุรีนะครับ อำเภอเมือง อำเภอ บ้านแหลม อำเภอชะอำนะครับ หัวหิน ปราณบุรี กุยบุรีนะครับ แล้วก็ทางด้านประจวบคีรีขันธ์ ทับสแกนะครับ บางสะพาน บางสะพานน้อย ท่าแซะชุมพร สวีนะครับ แล้วก็ท่าชนะ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในช่วงนี้ นี่คือโมเดลในช่วงเช้านะครับ เช้าวันนี้ แล้วก็ภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนประปรายนะครับ แถวเชียงใหม่ แล้วก็เชียงรายนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ นี่คือในช่วงประมาณ หกนาฬิกานะครับ เดี๋ยวมาดูสายออกมานิดนึงนะครับ ช่วง แปดนาฬิกานะครับ ก็ยังคงเป็นโซนทางด้านภาค ใต้ตอนบนนะครับ ภาคใต้ตอนบนไม่ว่าจะเป็นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะหัวหินชะอำ ปราณบุรี กุยบุรีนะครับ แล้วก็เมืองประจวบคีรีขันธ์ ทับสแก บางสะพานนะครับ ฝั่งอ่าวไทยนะครับ เริ่มมีฝนมาเยอะนะครับ ท่าชนะชุมพร หลังสวนครับ สวี แล้วก็ดอนสัก สิชน ท่าศาลานะครับ รวมทั้งระโนดสงขลา ในขณะเดียวกันฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะครับ ภูเก็ต กระบี่นะครับ ภูเก็ตกระบี่ แล้วก็ทางด้าน สิเกานะครับ ของตรังก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ มีโอกาสเกิดฝนในหลายพื้นที่นะครับ เชียงรายนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ตรงนี้โมเดล แปดนาฬิกานะครับ พอช่วง สิบนาฬิกา การกระจายตัวทางด้านภาคเหนือเริ่มที่จะมีฝนกลับมามากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดตาก ลำพูน ลำปาง พะเยานะครับ เชียงราย แพร่ น่าน อุตรดิตถ์นะครับ แล้วก็พิษณุโลก ในขณะเดียวกัน ทางด้านจังหวัด ตาก แล้วก็ ลงมาภาคกลางกาญจนบุรีนะครับ ราชบุรี กรุงเทพสมุทรสงครามสมุทรสาครมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ในช่วง สิบนาฬิกาวันนี้นะครับ ภาพรวมฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นครับเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรนะครับ ชุมพร หลังสวนท่าชนะสุราษฎร์ธานีฝั่งนี้ติดกับอ่าวไทยนะครับพื้นที่ที่ติดกับอ่าวไทยแล้วก็ติดกับฝั่งทะเลอันดามันมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้หมดนะครับ แล้วก็จันทบุรีตราดนะครับยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็พอมาในช่วง สิบสองนาฬิกา การกระจายตัวฝนเริ่มมากขึ้นนะครับในช่วงเที่ยงวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายครับ จังหวัดตากลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์นะครับ พิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลกแล้วก็จังหวัดตากนะครับ ทองผาภูมิกาญจนบุรี อุทัยธานีกรุงเทพนะครับราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรบางสะพานบางสะพานน้อยนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังสวนท่าชนะคุระบุรีตะกั่วป่าพังงาภูเก็ต สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับ ตรังพัทลุงสงขลายะลา ปัตตานีนราธิวาสนะครับสตูลนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้ทั้งหมดในโซนทางด้าน ภาคใต้มีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านฝั่งตะวันออก พัทยาชลบุรีนะครับระยองแกลงสอยดาว โป่งน้ำร้อนเมืองจันทบุรีอำเภอขลุงนะครับอำเภอเมืองตราดเขาสมิง อำเภอแดนชุมพรครับแหลมงอบมีโอกาสเกิดฝนนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้สอยดาวจันทบุรีโซนนี้สมุทรปราการครับ แล้วก็นครนายก มีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ ตรงนี้โมเดลช่วง สิบสองนาฬิกานะครับ พอช่วง สิบสี่นาฬิกา ฝั่งนี้นะครับ จังหวัดเชียงราย เชียงรายนะครับ เชียงใหม่ แล้วก็แม่ฮ่องสอน ลำพูนลำปางนะครับรวมทั้งจังหวัดตาก ทางด้านภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนเยอะนะครับแม่สอดพบพระอุ้มผาง แล้วก็ลานสักบ้านไร่อุทัยธานี ไซโยกทองผาภูมิ เมืองกาญจนบุรีนะครับสวนผึ้งราชบุรีกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานี นครนายกนะครับสระบุรี จีนบุรี ฉะเชิงเทราพนัสนิคมนะครับชลบุรีแหลมฉบังพัทยาปลวกแดงหนองใหญ่ ชุมแสงสัตหีบระยองแกลง สอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีนะครับ ขลุงตราดมีโอกาสเกิดฝนนะครับพนัสนิคมโซนนี้ชลบุรี แล้วก็ทางด้านเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรีกุยบุรีนะครับ ทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยท่าแสะสวี หลังสวนนะครับท่าชนะคุระบุรีตะกัวป่า กระปงท้ายเหมืองพังงาภูเก็ต กะยาวกระบี่เขาพนมนะครับทุ่งสงฉวางพระแสง บ้านนาสารท่าศาลานครศรีธรรมราชชะอวด พัทลุงนะครับย่านตาขาวควนเนียงหาดใหญ่ควนโดน สะเดานาทวีจะนะสะบ้าย้อยเมืองปัตตานีปนาเระ ลือเสาะนะครับนราธิวาสสุไหงโกรก มีโอกาสเกิดฝนได้ทั้งหมดนะครับตรงนี้ช่วง สิบสี่นาฬิกานะครับ ทางด้านภาคตะวันออกฝนเริ่มกลับมาเยอะนะครับแล้วก็ทางด้าน ปราจีนบุรีสระแก้วนี่นะครับหล่มสักเพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็อุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษด้านล่าง มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับ ฝนเริ่มกลับมาแล้วก็พอช่วง สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกาจังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงรายจังหวัด อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอ แม่สายนะครับแม่จันแม่อายชัยปราการเชียงใหม่เชียงดาวพร้าว มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็ทางด้านอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับขุนยวมแม่แจ่มแม่เสรียงอมก๋อยนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับท่าสองยางแม่สอดพบพระอุ้มผางนะครับ ทองผาภูมิ ลานสักบ้านไร่นะครับ ไซโยกกาญจนบุรีสวนผึ้งราชบุรี พระนครศรีอยุธยากรุงเทพนะครับปากเกร็ด บางเลนนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการฉะเชิงเทรา นครนายกปราจีนบุรีพนมสารคามพนัสนิคมนะครับปลวกแดงหนองใหญ่ชุมแสงแกรง จันทบุรีขลุงตราดโป่งน้ำร้อนสอยดาวนะครับคลองหาดวัฒนานครสระแก้วหนองว่า โซนนี้นะครับมีโอกาสเกิดฝน แล้วก็ทางด้านภาคใต้นะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงนี้ แล้วก็ สุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ต กระบี่ตรังสงขลานะครับยะลานราธิวาส มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ก็ภาพรวมฝนเริ่มกระจายตัวมากขึ้นในช่วงหัวค่ำนะครับ ก็ถือว่าฝนเริ่มกลับมาตกนะครับใน เกือบทุกภาคยกเว้นโซนอีสานนะครับที่ฝนลดลงนะครับ พอช่วง สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกานะครับถ้าดูจากตรงนี้ จังหวัดเชียงใหม่นะครับแม่ฮ่องสอนเชียงรายจังหวัดตากนะครับพิษณุโลกนครสวรรค์กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับ สวนผึ้งราชบุรี กรุงเทพนะครับฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรีนะครับเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชลบุรีระยองนะครับ แล้วก็สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทางด้าน ภาคใต้นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีภูเก็ตกระบี่ตรัง สงขลายะลานราธิวาสปัตตานี มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ก็ถือว่าฝนเริ่มที่จะกลับมาใน หลายพื้นที่นะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของ น้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ